โยวาซาดีวิลุนเมกาดิวิลุนดูไปดิวิลุนชาตัยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมโอดินวาฮาร่ากันนะท่านผู้ชมนะเออหรือว่าเกมโอดินวาฮาร่าไล i ิ g งนั่นเองตอนนี้เขาเปิดสตไทยไปที่เรียบร้อยนะหลังจากที่เปิดให้เล่นในส่วนของเซิฟเกาหลีมานานนะครับเปเกมแนว MMORPG มาในทีมรูปแบบของแนว แนวเอสการ์ดนะท่านผู้ชมนะหรือว่าแนวตำนานโนดอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมเอเอเกมนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถที่จะประับมุมมองกล้องได้นะมีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC แล้วก็ในส่วนของมือถือนะครับ iOS Android นะท่านผู้ชมนะเออมารวมเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำเย้ใต้คลิปเนาะเอาล่ะคนดูนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำเย้ใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เปิดสตูไทยเซิร์ฟไทยไอดีเรียบร้อยเนาะเออเราก,กดฟรีได้เลยเย้ yeah. come on boys ไปคนดูตามควิดก่อนละกันไปฮะมันจะมีหลายสายได้เล่นนะสายนักดาบนักธนูเวทนะครับพปีสนะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับรูปแบบก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับตัวเกมเนาะถือว่าสนุกอยู่นะคนดูสำหรับใครที่กำลังหาเกมเล่นนะครับผมแนะนําเลยนะเกมนี้ใช้ได้ใช้ได้คนดูมีภาษาไทยด้วยนะครับมาเปิดของก่อนติดตั้งทรัยพยากรใส่พวกชงพวกชุดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ โอเคเวดดี okay, ้ยูดไปกันต่อคนดูไปฮะทีนี้ผมไปที่เควสนะครับเควสจะอยู่มุมบนสายมือนะเราปรับมุมมองได้นะกดปุ่มตัว C นะแล้วเล่นมุมคอมนะครับเวดดี้ยูดไปต่อครับเป็นแนวแบบว่าเก็บวิวนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ชาแนนเป็นเสื้อแอนด์เบรเบทีเฮ้ยมาชุบใครวะ ช่วงแรกก็จะเป็นแบบว่า,าทำควิสอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ Richman Shop โ no น mm hmm. หนึ่ง mm hmm. เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไว้ผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ย4ิบี่ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนําให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนงานสูงสุดถึง10เดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติมย4ิบี่ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Hey h o l y really w o o d Boy <c oughs> โอเครับรางวัลครับสวยไปอุ้เควสต่อละกันระวังนะโอเคกำจัดผู้โจมตีแห่งบอยผู้จู่โจมผู้จู่โจมนี่นะอย่างเงี้ยล่ะโหโคตรโหดกันดูนักดาบสายตึงเนี่ยแค่นั้นแหละสับสับสวยเอาดิอืดาบโล่เฮ้ยดาบโล่ชิวๆเว้ยเอาดิเยสเลยมาดิครับน้อง ย่าบ้ากัอืออือย่าย่ามาดิออือหมดจัดคนดูนี่เนี้ยเอาดิเอาดิสวยสับหนึ่งตับสองตับหนึ่งตับสองนี่ร้อยฮะโอ้โหกตึงคนดูเอาเด้ออืออือมานี้ อ๋อตีจี่ตัตวโอเครับรางวัลได้แล้วคนดูตัวน,นี้ไป,ไปไปต่อไปไปรอไปรออ่าคอสควานะลอสควาสกิลนี่มันก็จะมีบอกให้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าพวกเนี้ย F หนึ่ง F สอง F สามอะไรพวกนี้นะครับมีบอกหมดเลยนะ <c oughs> เอาอะเอา,าอะโคชิวโคชิวโอเคเ v ร r y g o o ด I hope you know how to ride a horse. Don't worry, this one's really tame. Okay. Manaheim. That's the name of the wall. Manaheim. All Father Walla, <laughs> <only laughs> has granted this abode to us humans. Why? Warriors, hollering merchants, busy blacksmiths. เย่ขโมนมีเป็นไงบ้างล่ะเท่มากเลยใช่ไหมโอเคถูกต้องครับสคลิปได้ไหมวะตรงนี้มาเนฮัมสวยมาแล้วครับโอ้โหคนเล่นเยอะอยู่ในเกมนี้คนดูว่าใช้ได้อยู่นะฮะไปครับวิ่งเครีสกันต่ออาจจะมีกระแอมกระแอมหน่อยนะคนดูขออภัยนะครับตรงนี้แบบไม่ค่อยสบายนะฮะเฮ้ยใส่ของโอเคติดตั้ง ไปเดินเควสฮะแล้วกด C เพื่อแบบปรับมุมมองกล้องได้ด้วยนะท่านผู้ชมตัวเกมนะฮะนี่แล้วก็ปรับมุมมองมันสูงขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะครับไปหาแอร์ชาร์ตแอร์ชาร์ตก็ซื้อเปิดแบบคนเล่นเยอะอยู่นะนี่คนดูนี่มีขี่ม้ามีอะไรด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรได้คนดูเอาอ่ะติงจัดเอาบ่อเสะไม่ได้เลยสักอย่าง ว่าเสียใดๆอย่างนั้นเลยเหรอองั้นก็เรเลยว่ากลุ่นรกตนี่ป้องมันนะฮามแล้วก็ยั่ว่จารณ์คริปต์ยังไงนี่ไม่อยากดูเลยนี่มันลีลาลีแอคกอะคนดูอันนี้ดีมากรอสคว้าอ่ะไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อนเลยนะ โอเคลิสกูดบอยอูดปันที่ใกล้ๆหมู่บ้านนะไปหาอเอสตราไปลิจับไปลิจับไอช่วงนี้จะวิ่งเควยสอยแล้วท่านผู้ชมนะใชนะ่เนี่ยเป็นเสือแอน็นหรืเบบีทรี นี่มาแล้วนะครับโอเคน่าจะให้เราซื้อของอะไรห,หรือเปล่าซื้อยาเหรอใช่ไหมโอเคซื้อยาเสร็จแล้วนะครับแล้วยัง,งตรอเอาได้ถุงมือมาใส่นะครับไปหาเอ็กิตเอคิวเอคิวไม่ใช่เอ็กกิต เกมก็จะเ,เป็นรูปแบบประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะแต่วา่าถามว่ามันสามารถที่จะออกไปเล่นข้างนอกอะไรพวกนี้ได้ไหมเล่นได้นะท่านผู้ชมนะบางคั้ที่จะแบบประจนภัยหน่อยๆนะครับโอเคเอคิว <c oughs> เรียบร้อยคุยกับเอคิวนะครับติดตั้งของถุงมือช่างเรียบร้อยไปกับจัดแกนะครับท่านผู้ชมในคริสมาแล้ว อืสวยโอภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดูภาพสวยนะเนี่ยออืล่ากแกะต้องกาจัดแกะห้าตัวนะมันจะมีเขียนบอกอยู่ <c oughs> โอ้ภาพสวยอยู่ภาพสวย,ยใช้ได้นี่นะวิ่งไปวิ่งมาก่อนออื ครบละทุกคนดูไปแตกเควสสวยรับรางวัลฮะมันจะมีระบบระดับด้วยนะเกมนี้นะฮะตงเควสครับทีนี้กำจัดแกะหล,ลายจุดนะี่ไงแกะหลายจุดเควสต่อไปแกะหลายจุดน่าอยู่แถวนี้นะฮะโอ้คนเล่นเยอะนะเนี่ยหนีเอาสิเออหย่าบ้ากัน ไหนตรงไหนเออเออฟันครับฟันครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่สวยครับพี่อเรียบร้อยนะครับตุยี่ไปดีครับมาเรียบร้อยทับทับทับนี่แน่รยลวงไปดีครับรวงไปดีครับสวยโอเคกดรับคุยก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ I've prepared a p e r fixing e c t g f for Perfect t you. I'm sure you'll like e y t ไปหาย EQ นะครับไปส่งค <clubs> q u แล้วตอนนี้นี่จุดตรงนี้นะครับ EQ เอ่อถือว่าใช้ได้นะเกมระบบตัวนี้นะครับเออเออเรากดติ๊กได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ถามว่าเล่นบนมือถือได้ไหมเล่นได้นะครับรหัสเดียวกันซิงกันได้นะ ยนานพ่านะนนี้ได้มาแล้วคนดูเอาล่ะเว้ยเฮ้ยกูมีมาแล้วเว้ยเย่ข yeah, อมนบุ้ยไปหาเทียวฟี่ไปกรดกรดบกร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 บเทียวฟี่อ,อรับรางวัลก่อนสวย แม่ไปตรงไหนต่อนี่มีม้านะม้าขี่ไว้ขึ้นอยู่เฮ้ยอ่ะทำไมตูตูลงไปในหลุมร่องอย่างงั้นล่ะม้าของลินอ๋อมาเก็บม้าของลินให้กับน้องเมื่อกี้นี้นะท่านผู้ชมนะเอ้เวลลิกูดไปรับรางวัลฮะเฮ้นี่อันนี้คือชุดเรานะ เราสามารถที่จะหาของมาใส่ตัวได้นะครับเกมนี้เป็นแนว m o a PG อย่างที่ผมบอกนะครับกลับขึ้นไปฮนะเคดีก <Very good. S 2> ูืดรับของเรียบร้อยแล้วโอเคมีติดตั้งรองเท้านะท่านผู้ชมนะไปหาบลูคกโอเคบรูคกน่าจะอยู่นู่นนะครับโอ้มีเมมโมเมมอสด้วยว่ะโอ้ เอาจาดคนดูเฮ้ยตัวเกมใช้ได้อยู่นะเนี่ยคนดูเอาเรื่องจัดมีกาดที่ราบตะวันออกเฮ้มาละสวัสดีเพื่อนโอเค,อเครับของเรียบร้อย <c oughs> you fun. อเฮ้กดปุ่มยานพานะโอเคนี่ของติดตั้งครับสวย วิธ really ีพูดวอยทำยังไงต่อทีนี้ไอ้สปีดต่อนะฮะท่านผู้ชมผมกดปุ่มกนะระโดดได้ด้วยโอเคไปน่าจะเป็นสอนเราแบบเรื่องแบบการแบบลอยตัวนะท่านผู้ชมนะลอยตัวลงนะโดยการกดสปีดบาร์อะไรพวกเนี้ย อาากีกมากเลยเพื่อนกำจัดหมูป่าหย่อนี่เฮ้ยบินได้ด้วยคนดูอกีกรดตกำจัดหมูป่าครับไปบินมาแล้วนี่ซับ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 หมูป่าเจ็ดตัวนะท่านผู้ชมนะตามควิสอุปัตติว่าสวยนะสวยกว่าเมื่อก่อนมาเลยนะเมื่อก่อนผมก็เล่นมอนคอมนะแต่เป็น เวอร์ซื้อเกาหลีมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะท่านผมนะแต่พอไปซิร์ฟไทยเนี่ยเออเล่นเล่นง่ายคุณเล่นเล่นเล่นง่ายมากเลยแหละคนดูนะผมพูดเลยยอะอือเอาซ์ปกติอึดอยู่นะเนี่ยคนดูอึดอยู่นะเนี่ยบ้าแกเดี๋ยวตัวไม่รลอดคนดูเออยอะมาสิเพื่อนเอาระวัลก่อนโอเคสวย คุณจะมีพรสวรรค์มากเลยทีเดียวนะโอเคจดไปครับพี่ชายในเชียลจัดหมูป่านะครับสวยหมูป่าดินหมูป่าดินนี่แน่นี่แน่ไปฮะวิ่งครับเยาะสับสวยออื้ มาดิมาดิมาดิเอาเรื่องจะจัดคนดูสวยฮะเบลีกูดมาดิหมูป่าเจ็ดตัวแต่ประตีมันถึกอยู่ในพวกนี้คนดูตีไม่ค่อยเข้าแล้วเนี่ย มาสิสวยรับคลิกกันครับเรียบร้อยเฮ้ยอะไรอะไรบังมันน่ะหมูป่าเขียวลิกไปจัดการหมูป่าเขียวหลิกก่อนนะครับคนดูกดหิวยาก่อนโอ้มันมันโหวดว่ะคนดูตีแทบไม่ค่อยเข้าเลยนะต้องต้องเจมมาคนอื่นอย่างเดียวนะไเอย่างงี้ต้องเจมมาคนอื่นเนาะเจมเอาเจมก็ได้เจมก็ได้มาสิเจมก็ได้ เดมก็ได้ใจก็เดมนี่แน่นี่แน่สวยยสวยรับคริดมาแล้วนะครับกูดบอยไปหาบุ๊กเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาบุ๊กก่อนนะครับคนดูนะเอาเรื่องจ่าเอาเรื่องจ่าหนูเกมเซมเซมบัดดิเฟรนหนูมันีหนูฮันนี่ good boy and the good friend อะไรครับสวยครับมาแล้วรีเควสต์ก่อนโอเคนี่คืออะไรอ๋อย้อนกลับจุดนะท่านผู้ชมนะโอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมโอดินวาฮาร่าไลซิ่งนะเป็นเกมแนวเอ็มโออาร์พีจีออนไลน์นะครับ ก็มีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้เปิดเล่นในส่วนของ iOS, Android และคอมพิวเตอร์ PC นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำยันต์คลิปนะผมทำสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแนะเออสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนจะกลับมาหยิปหน้าบายจ้าคนดูกลตีก็อันตรยอะ่ะ